สวัสดีครับผม วันนี้มีมีดเหล็ก SK5 นะครับผม จากช่างอั๋นนะครับ ช่างอั๋น ที่ไหนนะ <laughs> ผมลืมชื่อ ผมลืมที่อยู่กันแล้ว ว่าจะแซวแกสักหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เช็ดก่อน ผมจะแกะเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เหล็ก SK5 ตัวนี้นะครับผม ทำจาก เริ่มแรกเลยนะ เจ้าตัวมีดเนี่ยนะครับ เจ้าตัวใบก่อนที่จะมาเป็นรูปมีดเนี่ยนะครับ มันถูกสร้างมาเพื่อไปเป็นใบตัดหญ้าที่เป็นสี่เหลี่ยมๆนะ เป็นใบตัดหญ้านะครับ เจ้าของเขาพี่ที่เป็นเจ้าของโรงงานทำพวกใบตัดหญ้าขายเนี่ยนะครับ แกเอาไปทำใบตัดหญ้าแล้วพอดีมันเหลือ แกก็เลยเอามาลองทำมีดส่งให้ช่างอั๋นนะครับ ตัวนี้ใบตัดหญ้าตอนที่แกส่งชุบโรงงานเหล็ก SK5 นะครับ ความแข็งแค่ 52 HRC นะครับผม แข็งไม่มาก จริงๆเหล็ก SK5 เนี่ยครับ มันไปได้ไกลจนถึง 60 กว่าๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนที่มันไปเป็นใบตัดหญ้าเนี่ยแข็งมากไม่ได้ เพราะเดี๋ยวมันจะแตกจะหักง่ายนะครับ มันก็แข็งในระดับหนึ่งที่จะฟันหญ้าขาดและก็กิ่งไม้เล็กๆนะครับผม ก็เลยได้ความแข็งแค่นี้นะครับ แล้วก็ช่างอ่านแกลองเอามาทำเป็นมีดดูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่แกขึ้นคมเองจากหินลับมีดที่เป็นหินไดมอนด์นะครับ หินเพชรนะครับ พวกนี้แกก็ใช้ตะไบนะครับ ใช้หิน ใช้อะไรของแกเนี่ย คือไม่มีเครื่องจักรที่ทำให้เกิดความร้อนเลยจนมาเป็นมีดจากใบสี่เหลี่ยมๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่สิ เริ่มแรกสิ มันตัดไปตัดเลเซอร์ก่อนนะครับ เป็นรูปมีด แต่ว่าไม่ได้สวยแบบนี้ มันจะเป็นรูปมีดแบบทื่อๆนะครับ แล้วแกก็เอาพวกหินไดมอนด์รับแต่งให้มันโค้งมนเป็นรูปมีดนะครับผม ผมให้ดูคมแกนะ แกทำคมเฉียบมากนะครับ แกเป็นช่างที่อยู่กับพวกเครื่องตัด เกี่ยวกับงานตัดในโรงงานนะ เพราะฉะนั้นแกจะเข้าใจเรื่ององศาของคมมีดมากนะครับผม เห็นไหม นี่ขนาดไม่ได้ใช้เครื่องจักรอะไรนะครับ เป็นช่างคือทำมือแฮนด์เมดนั่งทำเล่นๆที่บ้านนะครับ ผมว่าแกทำได้ขนาดนี้สวยนะครับ ต้องชมกันแหละนะครับ ผมซื้อมา2เล่มเนี่ยนะครับ 500 ให้ค่าเครื่องมือแกนะครับ โอเค มาดูเจ้าเหล็ก SK5 ตัวนี้คมยาวเท่าไหร่ หน่วยนิ้วเหรอ เดี๋ยวนะ โอเค อ่ะ เธอท่าหน่อยนะครับแป๊บหนึ่งนะ เล่มนี้คมยาว 4 นิ้วนะครับผมคมยาว 4 นิ้วนะครับ หรือว่า 107 มิลลิเมตรนะครับเล่มนี้คมยาว น่าจะพอๆกัน ตีถ้าพอๆกันแล้วกันนะครับ4 นิ้วเหมือนกัน4 นิ้วนิดๆนะครับ4 นิ้วนิดๆนะครับ ส่วนความหนา มันหนาไม่มากหรอกครับ 2.3 มิลนะครับ ใบตัดหญ้านะครับพอดีมันมีจังหวะที่ FC ถามผมพอดีว่าใบตัดหญ้ามาทำมีดได้ไหมนะครับ และช่างอันเขาทำอยู่เล่นอยู่พอดีผมก็เลยขอซื้อเอามารีวิวนะครับผม ก็ใบหนา2 มิล 2.3 นะครับ คือมันก็จะเป็นมีดฉุกเฉินได้นะครับเห็นไหม ใคร อันนี้ผมบอกนะเดี๋ยวผมทดสอบเสร็จถ้าใครสนใจผมขายให้เล่มละ200นะครับ250นะครับเท่ากับที่ได้มานั่นแหละแล้วก็ไปหาเชือกหรือว่าจะใช้ไม้ไปทำด้ามเองแต่250 บาทรวมค่าส่งเนี่ยผมว่าน่าจะไม่แพงนะครับ คมเฉียบเลยนะครับเห็นไหม จริงๆแกบอกองศาที่แกตั้งคมมาแหละนะครับแต่ผมจำไม่ได้ นะครับ การเฉือนแบบนี้นะครับมันเป็นการเฉือนทำลายคมนะครับกระดาษมันเป็นกระดาษแข็งนะครับผมถ้าเหล็กที่ ไม่ได้ผ่านการชุบแข็งมาเนี่ยครับ มันเฉือนได้ไม่กี่ครั้งนะครับผม ถ้ามีคนบอกว่าคัตเตอร์เฉือนได้หลายครั้งถูกครับคัตเตอร์ตัวนี้นะครับเหล็ก SK4 นะครับชุบแข็งมาที่ 60ตอนนั้นผมดูมัน60ไป64 HRC นะครับมันแข็งมากเพราะฉะนั้นเฉือนได้หลายครั้งแน่นะครับ โอเคนะเดี๋ยวอันนี้ผมจะเก็บก่อนนะเล่มนี้ผมจะไม่ทดสอบนะครับ เพราะว่าเผื่อใครซื้อนะครับจริงๆผมขาย2เล่มแหละขายเท่ากันนั่นแหละแต่ผมจะทดสอบแค่ว่าดูซิว่าการเฉือนเชือกนะครับเนี่ยเชือกมะนิลาแข็งเหนียวๆแข็งๆเนี่ยนะครับมันจะเฉือนได้ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับผม มันถึงจะหมดคมนะครับ หรือว่าผมจะหมดแรงก่อนผมก็จะเลิกนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆดูนะครับแล้วเดี๋ยวช่วยกันนับเนาะ2ประมาณ1ไปกลับเนี่ย6ครั้งนะครับถึงขาดนะครับผม6ครั้งนะ6ครั้งเท่ากันนะครับคือผมเฉือนไปอย่างนี้นะครับแล้วผมก็เวลาผมดึงกลับผมจะเบานะครับผมเฉือนกดไปอย่างนี้นะครับทั้งหมด6ครั้งขาดนะครับทั้งหมด22ครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนับเป็น6 6แล้วกี่ครั้งเดี๋ยวว่ากันนะครับ7ครั้งรอบถัดมานี่7ครั้งแล้วนะครับ ผมจดไปนี่นะ6บวก6บวก7นะครับเดี๋ยวผมไปเรื่อยๆผมนับเองนะครับ เนี่ยนะครับผมนับได้ทั้งหมด 79 คัตนะครับ ประมาณ 80 แล้วกันนะครับ มันก็เริ่มลื่นและเริ่มที่จะไม่เข้าต้องออกแรงมากแล้วนะครับ คือดูด้วยตาเนี่ยไม่เห็นหรอก เห็นว่ามันยังคมอยู่แน่นะครับ แต่ว่า ยอดคมเนี่ยนะครับ มันน่าจะหายไปแล้วนะครับผม เห็นไหมนะครับ เนี่ยมันเป็นการเฉือนให้ดูว่าเหล็กที่มีความแข็งประมาณ 52 HRC เนี่ยนะครับ เวลาเจอพวกเชือกเหนียวๆหนาๆเนี่ยนะครับ เฉือนแบบเนี้ย เฉือนทำลายคมเนี่ยนะครับ ได้แค่ 80 คัตนะครับ อย่างเงี้ยนับ 1 2 3 อย่างเงี้ยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะให้เพื่อนๆดูนะครับผม เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเทียบได้กับพวกเหล็กแหนบที่ได้ค่าความแข็งพอๆกันนะครับ ถ้าเจอของเหนียวๆก็จะประมาณนี้ก็จะหมดคม แล้วก็ไปรับคมใหม่นะครับ ไม่ใช่บอกว่ามันไม่ดีนะ แต่เพื่อให้เข้าใจนะครับ ส่วนเหล็กเบอร์อื่นที่มีความแข็งมากกว่า 52 HRC จำนวนการคัดมันก็มากกว่าแค่นั้นเองนะครับผม เพราะว่ามันแข็งกว่าและมันก็รักษาคมได้ดีกว่านะครับ พวกเหล็กตระกูลที่ผมเอามาให้เพื่อนๆชม N695 ที่ไปจนถึง 60 61 HRC เนี่ยนะครับ มันแข็งกว่าหลายเท่านะครับ ส่วนถ้าเพื่อนถามว่าเหล็กเบอร์อื่นที่ช่างทำล่ะ ผมบอกไม่ได้ว่าเหล็กเบอร์อื่นที่ช่างทำอ่ะมันความแข็งกี่ HRC นะครับผม เพราะฉะนั้นมันก็เลยตอบได้ยากว่ามันจะดีหรือไม่ดีกว่า แต่เจ้าตัวเนี้ยที่ผมตอบได้เพราะว่าพี่ที่เป็นเจ้าของโรงงาน แกส่งไปชุบ แล้วเขามี report การชุบมาว่าใบตัดอ้อยแก เอ้ย ใบตัดหญ้าแก ความแข็งที่ SK5 ความแข็งที่ 52 HRC นะครับ ดูที่ว่าเฉือนเมื่อกี้ที่เฉือนที่เราเห็นมันเฉือนแบบ กิ๊บๆเนี่ยนะครับ มันยังเข้าดีอยู่ไหม มันก็ยังเข้าดีอยู่นะครับ เห็นไหม แต่ก็เริ่มยุ่ยแล้ว เริ่มยุ่ยแล้ว เริ่มยุ่ยนะครับ ไม่เหมือนตอนแรกนะครับ แต่ว่า พอเวลามาเฉือนเชือกนะครับ จำนวนครั้งในการเฉือนกดลงตอนแรกแค่ เริ่มต้นเนี่ยแค่ประมาณ 6-7 ครั้งนะครับ พอรอบหลังๆเนี่ย 14 15 แล้วก็ขึ้นไปถึง 20 ตอนเฉือนลงทีแรกเรารู้สึกเลยนะครับว่ามันลื่นนะครับ ลื่นเลยนะ นั่นแสดงว่า ยอดคมเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สาธิตให้ดูนะ เหล็ก SK5 นะครับผม อบชุบโรงงานมานะครับ ทำจากใบ ตัดหญ้าที่ความแข็ง 52 HRC นะครับผม ใครสนใจผมขายต่อนะ ผมเอามาทดลองแค่นี้แหละ เอามาให้เพื่อนดูนะครับ 250 บาทรวมส่งนะครับ เอาไปทำด้ามเอง เจาะสว่านเจาะได้ เพราะมันไม่ได้แข็งมากครับ มันแข็งแค่ 52 HRC แต่อาจจะต้องซื้อดอกสว่านดีๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ใช้ดอกสว่านเจาะ จะ ใช้เชือกพันเป็นด้าม ผมว่าก็ได้ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ